สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำๆแลงๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากำลังสิไปหาส่อนกุ้งเนาะพี่น้อง ไปหาส่อนกุ้งกับน้องนาดเป็นตากล้องเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังสิไปส่อนกุ้งกับชะนีป่าพี่น้อง น้องต้านเนาะ
สบายดีพี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับชะนีป่าอีกแล้วพี่น้อง ไปส่อนกับน้องต้าน้องนัด ไปสาม
ตาเว็นก็แหย่ตาเลยเด้อชะนีเอ้ย ตาเว็นสิตกดินเลยเด้อนี่
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ตอนแลงๆ พี่น้อง
แม่น บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีๆ พี่น้อง เริ่มเย็นเริ่มหนาวเข้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งมาชมมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ว่าเฮาไปส่อนเฮาสิได้หยังพี่น้องเอ้ย
ว่าสิได้กุ้งอยู่บ่ หรือว่าสิไปเสียเที่ยวบ่เนาะ ก็เฮาสิมาค่ำนะพี่น้อง เพราะว่ากลางเว็นนะเฮาไปซอยเวียกเฮือนดีผีตายเพิ่นเนาะ เฮาก็เลยมาค่ำเนี่ยจักหน่อยเนาะ ตะเว็นก็แหย่ตาแล้วตอนนี้ ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ คือให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ ไปส่อนค่ำแห่งได้ แต่ว่ากุ้ง คันว่ามีกุ้งได้ คันบ่มีก็คือว่าจบ คันมีกุ้งน่ะส่อนค่ำแห่งถืก ไปกับน้องต้านเพิ่นพี่น้อง <laughs> ป้าโท หมากโพดสาลีน้องแม่น้องอเนยคืองามแท้เนาะ เขียวอุ่มทุ่มอยู่เลย พี่น้อง สวนข้าวโพดสาลีพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่เพิ่นปลูกหน่อยไปเนาะ ปลูกหน้าไฮ่เดียว อุ้ย พี่น้องเอ้ย งามไม่ได้เลียนระดาษอยู่พี่น้อง เพิ่นปลูกเป็นเลียนเนาะ ฮอดหนองแล้วพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง ว่าชะนีสิหมานบ่มื้อนี้
ต้องหมานแน่ๆ
มากับน้องต้าน ลงไปส่อนหนอง
แย่งกัน
บรรยากาศก็ค่ำๆ มืดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลง แลงอะเลียรอ น้องก็บ่ได้ใหญ่เนาะ
น้องก็บ่ได้ใหญ่ดอก
แม่น้องอเนยมาส่อนคือได้อยู่
เฮาก็มาลองเบิ่งเนาะ
จับคนละอันพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงครั้งแรกก็สะดุดซะแล้ว <laughs> เอาลงต่ำๆ น้องตาลสอนกับสนีพี่น้อง
มาเบิ่งมาส้มมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนะมาลินเกมคือตัวขาม
ถามใส่
เต็มอยู่ตรง
ตัวถามนะคะ
นี่ได้มาลิน
ถามในใจนี่
ขึ้นแล้วก็ค้างอยู่ เนี่ยมันต้องเหนียวขึ้นผมบ่อยตรงนี้ เอาเวทสูงเอา
เอาเวจู
บ่อยไว้
พี่น้องมาลุ้นมาส้มน้องกันว่าสนีสิมานบ่พี่น้อง กุ้งแนวอันเทวาน้องน้อยๆเนาะน้องบ่ได้ใหญ่ปานใดก็คือสิมานอยู่ดอก ถ้ามีว่าพี่น้อง
กินแล้ว
ถ้ามันมีพี่น้อง โอ้ย
โอ้ยล่างก่อนล่างก่อน
กบก็มีพี่น้อง
ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ลงเลิกได้ไหม วนฟองขาด
มีป่องขาดอีกแย่งกับขาดว่ะติ
นะขึ้น
ขึ้นมาเลย
เอาเด้อกบนะ พี่น้องได้อยู่เด้อ เอาไม่กบนะ
ได้อยู่เด้อพี่น้อง
เอาไม่ ได้กบนี่พี่น้องแต่ว่ามันค่ำเนาะก็สิบ่ค่อยได้เห็นเนาะ นี่สนี่ก็เอาแบบนี้เลยพี่น้อง
พี่น้อง
นี่
วิธีตักกันกบตักกุ้งของสนี
ไป ลงไปพี่บัด
สอนต่อไปอีกรอบสองพี่น้อง
รอบหนึ่งได้อยู่น้อยหนึ่ง
ได้รอบละหน่อย
สองเฮามาลุ้นรอบสองกันพี่น้อง
รุ่นรอบสองกันพี่น้อง วาสนีสีมานบ่
อุ้ยสมันหนาวพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศนาๆลงน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำกับน้ำขี้ต้ม
บ่ลงก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย บ่อนทำมาหากินของเฮาคืออยู่ดงอยู่ป่าอยู่ห้วยอยู่ห้องพี่น้องเอ้ยหาขุดหากลหาสอนเนาะ มาเบิ่งกันอีกพี่น้อง
อย่างว่าอยู่ที่ซิว
เบิ่งใกล้ๆว่าสิได้
นี่
กินบ่ลิ้นจังได
ขี้ต้มพี่น้องเอ้ย
ได้เท่าละหน่อย
นะ
นี่นี่อยู่นี่
เนาะ
ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าจะบอกขึ้นใกล้ขั้นบัดนี้
ได้เทละน้อย
ไผสิขึ้นใกล้ขั้นมันบ่แม่นลัดป้าใหญ่
ไม่เห็นนะ
บ่
ได้อยู่พี่น้อง
สมองเอ้ย
พี่น้องซะนี่
แต่ว่าสีแยงคือกันเนาะ
สีแหย่งคือกันกับปลาพี่น้องนี่นะ ฮะกับกู
กันกับกุ้ง
คือกันกับกุ้ง นี่สนี่ตากบาทเดียวพี่น้อง
ตักเอาไหม
นี่
สนีสอนกับน้องตาลพี่น้อง ว่าสิได้กินแรงบ่พี่น้องเอ้ยถ้าพ่อกับถ้าแม่ถากินเนี่ย <laughs>
ฝากชีวิตไว้กับสนี่เนาะ
แม่สนีเป็นเจ้าของชีวิตแล้วจ้าตอนนี้ผากท้องมากับสนีแล้วตอนนี้
สนี่ก็เลยต้องมาลุยน้องน่ะ สนี่เลิกพี่น้อง
<laughs> ได้อยู่บ่ เออ มาเลยจ้า
ได้อยู่พี่น้อง
โอ้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสีแหยงกับสีนี่คือกันคือว่าแหละพี่น้อง
เนาะแม่นเนาะ
คือได้เขาขึ้นเหรียญงานงาม
คือขึ้นกระดอแท้
คือ ปังปังบ่ได้เขาบ่ได้ยินเสียง
เต็มต่ำเต็มต่ำแล้วเนาะ
มือเขาบ่เขาเมื่อบดมือเลย หิวเขาก็หิว
บริสนอีก
โซนอีกลอยลอย กระตุกออกมาอีกตาย แล้วก็ถามมายังขึ้นมาข้าม เดี๋ยวมาหลีกีมเลย
พี่น้องฮะก็ได้สำนี่พี่น้อง ฮะก็ได้สำนี่เลยพี่น้องเอ้ย คอยหาไป ก็คือสิได้กินแรงย้อนพี่น้อง ลายเถื่อสอนลายเถื่อตักเนาะ
ไป ตาม
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
มันจะ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
โอ้ก็ได้อยู่
ได้ยังไง
เงียง
ตาเพิ่น
เงียงขาเฉพาะแล้วมันออกเลย
บ่ค่อยดีอุ้ยแย่งก็แย่งขาดพี่น้องเอ้ย
ใส่
แย่งก็แย่งขาด
อันนี้มันเงียบห้ามเอ้ย
สะพอแล้วจังบ่ถือกเนาะ
แม่มันออกเบิดพี่น้องเอ้ย เฮ้ย มาขับมาเมื่อกันยังแย่งขาดอยู่
สองสักสามเถื่อเงี้ยเห็นนี่
แม่น
สอนได้ก็ไปเบิดบัดนี้
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
นอนได้ โอ้มันกลางอ่อน
ยิบแยงพี่น้อง เอาไม้เพกเนาะ ไม้เพกยิบแยงแยงขาดยิบไว้
มาห้อย
เรียบร้อย อุ้ยหนาวเลยพี่น้อง บรรยากาศเนาะลมที่หน่อยๆแต่ว่าบรรยากาศเย็นจ่วยๆพี่น้องเอ้ยกลับมาหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลดูแลสุขภาพตัวเองดีๆเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศก็หนาว โควิดก็มาเนาะ จังได้ก็รักษาสุขภาพตัวเอง ดีๆพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง สอนกุ้งสอนกุ้งพี่น้องวิธีสอนกุ้ง โอ้เด็กก็ได้อยู่ด้วยนะ
ได้อยู่ประมาณ10 โต
ได้อยู่พี่น้อง
<laughs> ได้อยู่กับบัวลายพี่น้องเอ้ย ได้อยู่
โอ้จะพังแล้วเนี่ยกระดอง
<laughs> พี่น้อง ได้สำนี่พี่น้องเอ้ย พอดีตำเนาะ คือสิพอกินอยู่ดอกพอดีตำมาเถอะ
ไม่นั่งเงียงไว้ตัวนี้
พอดีตำแมลงเนาะ
ตำมือเช้านะ
ตำกินข้าวแรงพี่น้องอาหารแรง เมื่อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง
กดแชร์กดติดตามช่องสนีในเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เมื่อแล้วพี่น้อง
เมื่อแล้ว